ส่วนที่วางปรุสกวันสถานที่สอบสวนนั้นในระยะของการรอคอยนี้ พันตำรวจเอกโสพลวาราชนนท์รองผู้บังคับการใต้ในฐานะรองผู้บัญชาการสอบสวนครั้งนี้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวของเราว่า
ลาสี่ทุ่มแล้วฮะท่านปิดสำนวนเฉพาะวันนี้ได้หรือยังครับ
เอ่อการสอบสวนวันนี้ยังไม่เลิกนะครับ เพราะว่า วันนี้เนี่ยเราพบ พยานเอกสารอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่ง เราจะต้องรีบดำเนินการให้เสร็จ นะฮะและคิดว่าจะต้อง รีบสอบสวนให้เสร็จภายในวันนี้ ต้องรีบสอบสวนให้เสร็จภายในวันนี้
ครับเอ่อในเมื่อพบพยานหลักฐาน เยอะมากมายขนาดนี้นะฮะไม่ทราบว่าเราจะสามารถที่จะทำการสึกพระ พระครูอุดมนี้ได้หรือไม่
เออการสึกหรือไม่สึกนี่เป็นเรื่องนอกอำนาจ แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมไม่สามารถจะให้คำตอบครับ ทางผู้สื่อข่าวได้ ระดับกรมตำรวจได้
ก็เป็นเหรียญ
ทางด้านพลตำรวจตรีประยูรโกมารกุล ณ นครหัวหน้าพนักงานสอบสวน ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับการฟ้องร้องพระภิกษุว่า ไม่มีกฎหมายอะไรระบุว่าจะฟ้องร้องพระไม่ได้ในชั้นศาล และหลักฐานที่ยึดได้ในตอนนี้ก็มีอยู่มากมายพอ ส่วนคำถามที่ว่า เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ยึดได้เป็นของจริงหรือปลอม พลตำรวจตรีประยูรตอบว่าไม่ทราบแต่ได้พบหลักฐานในการสั่งทำแล้ว บรรยากาศในตอนนี้ผู้สื่อข่าวญาติโยมต่างเฝ้ารออย่างหนาแน่น รายละเอียดอื่นๆติดตามได้จากข่าวของช่องเจ็ดสีแห่งนี้ ที่ท่านกำลังชมอยู่นี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานควีนส์คัพครั้งที่ สิบหก รอบแรกคู่ที่สอง ระหว่างทีมธนากาศเสื้อน้ำเงินแขนขาวกับทีมปาหังจากมาเลเซีย ธนากาศเพิ่งลงสนามเตะนัดนี้เป็นนัดแรก ส่วนปาหังลงเตะนัดนี้เป็นนัดที่สอง โดยในนัดแรกเอาชนะทีมโอสถสภาเจ้าภาพจัดการแข่งขันมาในวันเปิดสนามสองประตูต่อหนึ่ง การเตะในครึ่งเวลาแรก เมื่อเล่นไปได้เพียงสิบนาทีศูนย์หน้ามหาภัยปิยพงษ์ผิวอ่อนก็แผลงฤทธิ์ออกมา โดยยิงประตูแรกให้ธนากาศนำปาหังไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลัง ปาหังเล่นเข้าฟอร์มขึ้นและสามารถยิงประตูตีเสมอได้สำเร็จในนาทีที่ห้าสิบเอ็ด เมื่อนอดินฮัสซันยิงลูกจากระยะยี่สิบห้าหลาเข้าไปหน้าประตู บอลแฉลบไปโดนเท้าของยูนุสอาลิฟ ลอยโด่งเข้าประตูไปสุดความสามารถของกัปนาทอังสูงเนินในทวารของธนากาศจะป้องกันไว้ได้ จากนั้น ธนากาศรวบรวมพลังเปิดฉากบุกต่อไป และแล้วในนาทีที่หกสิบห้าปิยพงษ์ผิวอ่อนก็เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนบอลได้อีกครั้ง เมื่อยิงประตูที่สองให้กับธนากาศหนีห่างออกไปเป็นสองประตูต่อหนึ่ง จากนั้นทั้งสองฝ่ายทำอะไรกันไม่ได้ เมื่อหมดเวลาการแข่งขัน ธนากาศประเดิมสนามนัดแรกเอาชนะปาหังไปได้อย่างหวุดหวิดสองประตูต่อหนึ่ง เก็บคะแนนไปสองคะแนน ส่วนปาหังได้สองคะแนนเท่าเดิมจากการชนะโอสถสภาในนัดเปิดสนาม สำหรับนักเตะที่เป็น Man of the Match ของคู่นี้ก็คือศูนย์หน้ามหาภัยปิยพงษ์ผิวอ่อน ส่วนผลการแข่งขันในคู่แรก ราชวิถีเสมอกับโอสถสภาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยยิงประตูได้ในครึ่งเวลาแรกทั้งคู่ โอสถสภาได้ประตูจากธรรมวิสริธรรมในนาทีที่ ยี่สิบสอง ราชวิถีที่เสมอได้จากประพงษ์ทองทวีในนาทีที่ สี่สิบห้า การแข่งขันชกมวยที่เวทีลุมพินีค่ำวันนี้มีผลปรากฏดังนี้ ดาวเหนือนอพัทยาแพ้นกเอาสังคมธรรมชาติยกที่สี่ เด่นนภาลูกสำรองชนะคะแนนวิทยาฤทธิ์ปอกิจเจริญ พลุใส่น้อยเขื่อนเพชรแพ้คะแนนนกน้อยนอบางเขน พิมพ์อรัญเล็กสิทธิ์อรัญชนะคะแนนสามารถวิทยาขนส่ง มะกันสอเพลินจิตแพ้คะแนนรุ่งโรจน์สิงห์ลานทอง และที่ท่านกำลังชมอยู่นี้เป็นการชกของมวยคู่เอกระหว่างไวไฟประพัดมอเตอร์ฝ่ายแดง กับปีใหม่อยุทธนากรฝ่ายน้ำเงิน ทั้งคู่ขึ้นชกด้วยน้ำหนักตัวหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่ากัน หลังจากทั้งคู่ชกกันครบห้ายก กรรมการรวมคะแนนแล้วชูมือให้ไวไฟประพัดมอเตอร์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป พรุ่งนี้วันพุธที่สี่พฤศจิกายนข่าวต่างๆที่น่าสนใจมีเสนอท่านชมอีกเช่นเคย กรุงเทพมหานครในปัจจุบัน มีพนักงานทำความสะอาดกระจายอยู่ตามเขตพื้นที่ต่างๆเป็นจำนวนมาก พรุ่งนี้พลตรีจำลองศรีเมืองผู้ว่ากทมจะประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงเพื่อคัดเลือกยอดพนักงานรักษาความสะอาดและขวัญใจกทม ฟุตบอลควีนส์คัพนัดพรุ่งนี้ขอลูกหนังอย่าพลาดชม การแข่งขันระหว่างฮาก้าและธนาคารกรุงไทยเป็นคู่แรก ตามด้วยคู่ที่สองระหว่างเกาหลีและทหารบก ติดตามข่าวคืบหน้าต่างๆได้จากภาคข่าวทุ่มครึ่งสองทุ่ม และภาคข่าวห้าทุ่มในใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ